ส่วนในค่ำคืนนี้ครับไปดูกันที่ความพร้อมของบิ๊กแมตช์ครับจะเป็นการเจอกันของเชลซีจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการลุ้นแย่งพื้นที่หัวตารางพรีเมียร์ลีกครับ ความพร้อมของสองยักษ์ใหญ่ในค่ำคืนนี้ครับเริ่มกันที่เชลซีจะเปิดสนามสแตมฟอร์ด บริดจ์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับกุนซือของทีมสิงห์บลูอย่างอันโตนิโอ คอนเต้พาลูกทีมกลับมาคืนฟอร์มครับชนะในเกมลีกมาแล้วสองนัดรวดเหนือเฮาส์แล้วก็เลสเตอร์ตอนนี้มี สิบหก คะแนนจาก แปด นัดรั้งอันดับ ห้า เกมนี้จะได้วิลเลียนกองกลางตัวรุกที่กลับมาจากงานศพแม่คืนทีมเช่นเดียวกับออสการ์ที่กลับมาจากงานศพคุณปู่ครับส่วนจอห์น เทอร์รี่กองหลังตัวเก่านั้นเรียกความฟิตกลับมาได้แล้วมีลุ้นเป็นตัวเลือกในเกมนี้เช่นกันแดนกลางจะมีเอ็นโกโลกองเต้จับคู่กับเนมันยามาติชคุมเกมและแดนหน้าเป็นหน้าที่ของเอเดงอาซาและเดียโก้คอสตาในการล่าตะข่ายทีมปีศาจแดงครับ ส่วนฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะผ่านเกมแดงเดือดในการบุกไปเสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ศูนย์ ก่อนจะเปิดบ้านในศึกยูโรปาลีกถล่มเฟเนบาเช่จากตุรกี สี่ต่อหนึ่ง ตอนนี้มี สิบสี่ คะแนนอันดับ เจ็ด ของตารางครับวันนี้ถือว่ามีปัญหาในแนวรับพอสมควรกับกุนซือโชเซ่มูรินโญ่เมื่อคริสมอลลิงเจ็บกล้ามเนื้อต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเมื่อกลางสัปดาห์ต้องรอเช็คความฟิตในเกมนี้เช่นเดียวกับแดนกลางครับที่ทั้งหมอกการชเดลิงและเฮลิกเมคิตยานั้นต้องรอเช็คความฟิตเช่นกันการจัดทัพถ้าเกิดสมอลลิงไม่พร้อมอาจจะขยับดอลลิบินจากแบ็กซ้ายมายืนเซนเตอร์ตรงกลางแทนส่วนในมิดฟิลด์ครับจะมีอังเดเอเลล่าและมาริยานเฟเลนี่และจะดันปอบ็อกบาหนุนเกมรุกเต็มตัวส่วนคู่ของหน้าครับซลาตันอิบราฮิโมวิชและมาคัสแรชฟอร์ดได้พักเมื่อกลางสัปดาห์จะกลับมาคืนสนามในค่ำคืนนี้เป็นตัวจริงครับก็ลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มเชลซีเจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับส่วนในเวลาทุ่มครึ่งครับจะเป็นการแข่งขันอีกคู่หนึ่งแมนซิตี้จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันถ้าเกิดเก็บอย่างน้อยครับผลเสมอเรือใบนั้นก็จะแซงอาร์เซนอลกลับขึ้นจ่าฝูงอีกครั้งครับ